โอ้ นี่น้ำหนองปลาไหลมันลงนะครับลงไปดูนี่หน่อย
งานแค่นี้
มันลงไปเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
โอ้ ยตีไปตก
เหมือนเขาปล่อยน้ำออกเพื่อรอรับน้ำป่ะแต่เมื่อกี้ไปแวะดอกกายมามัน
สัตว์นอน
เออดูสันดอนตรงไหนมีสันดอนบ้างนู่นมีคนลงไปทางนู้นเมื่อกี้แวะไปดูดอกกายมาน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นเยอะมาก
เนี่ย
แต่เนี่ยหนองปลาไหลเนี่ยเขาปล่อยน้ำออก
เต็มเลยครับ
เออ
พม่าครับเขมร
หวานแหนก็เต็มเลย ทำไม นี่ ไอเราก็นึกว่าน้ำจะขึ้นที่ไหนได้เขาปล่อยน้ำออกเยอะมาก ดูเห็นสันดอนหมดเลย โอ้ดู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  สันดอนต้องถ่ายวิดีโอทิ้งไว้เวลาเรามาตีตอนน้ำขึ้น เราจะรู้จะเละจะจะได้รู้แนว <laughs> ว่ามันอยู่แนวไหน โอ้โหลงไปเยอะเลยตั้งใจมา ทีนี้ก็หาที่ยากสิ จะเอารถลงไปอย่างเยี่ยงใด <laughs> โอ้โหดูตรงนี้ดูตรงนี้ ดู
นี่ไงถึงว่ามันมันลึกจังนะตรงเนี้ย
โอ้โห ทำไมเออทำไมมันลึกจังตรงนี้โอ้มันเป็น ไอ้นี่ลงไปเลยอ่ะโอ้ลึกมากอ่ะ
หน้าผาไปเลย ถึงว่าไม่ปลาไม่แตกเลย
ไม่น่า เออ
ลึกจัดเลย
ลึกจัดเลยตรงเนี้ยดู โอ้โห ไม่ว่าไม่แปลกที่ว่ามาตีตรงนี้เนี่ยปกติน้ำมันขึ้นมาถึง ขอบนี่เลยนะ ขอบดินเนี่ย เนี่ย
โอ้ยลึกมาก
แต่ปีนี้เราเพิ่งมาเพิ่งเห็นว่าเขาปล่อยน้ำออก เยอะมาก โอ้อันนู้นจะบอกนะว่าไปทำบ้านถาวรวัตถุไว้ตรงนั้น <laughs> น้ำขึ้นจะไปอยู่ยังไงนะ อ๋อเป็นแพหรือเปล่า อ๋อเป็นแพ นึกว่าทำบ้าน ดูครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาตกปลาอีกแล้ว ที่อ่างหนองปลาไหล พูดคำว่าอ่างหนองปลาไหลไว้ก่อนนะจะมีที่หรือเปล่าต้องวนหาก่อน เพราะว่า น้ำมันลงเยอะเกินไป เราก็จะหาที่ยากแล้วตรงนั้นน่าจะมี ตรงต้นมะขาม
เป็นไงลงนิ่งเลยไง
เออลงนิ่งเลยฝั่งนี้
ข้ามหัวไปเลย ปลาด้วย
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นในน้ำต้องมีปลา ในหลวงท่านก็บอกว่าในน้ำต้องมีปลาประชาชนจะได้กิน โอ้ก็ไปตักหาปลาในแอ่งน้ำที่บ้าน <laughs> ไม่เจอติด โอ้ มองลึกจังวะ
อันนี้มันยังไม่ลงเท่าเหมือนที่เรามาครั้งที่แล้ว
เหรอ
ครั้งที่แล้วลงเยอะ
เอาต้นไม้ตรง
เฮ้ยปนินปนินเตือนเขาถ่ายรูป
อู้ เฮ้ยไอ้นมแกไปซื้อมาไงน่ะ มีถ่ายรูปโชว์สองตัวตัวเบิ่ม เหมือนจะเพิ่งไปซื้อมาหรือเปล่าเดี๋ยวไปว่าเขาอีกถ้าตกได้แท้ๆเออ
ตกแถวนี้เปล่าไม่รู้
ถ่ายรูปมันใหญ่เลย มา มาลุ้นว่าจะมีที่หรือเปล่านะ ดูน้ำลงเยอะมาก ติ้งตองติ้งตอง
ลงไปนั่งตกที่ไหน
อืม
โอ้ไม่เอาเถอะ อันนี้ดูแล้วไม่รู้
ไม่ work ไปฟัง
ไม่ work ครับท่านผู้ชม
ไม่คือไง
อ่า
ไม่คือไม่คือเนี่ย
คือเนี่ย คือคนอื่นเนี่ยไม่คือเรา
<laughs>
คือเราจะเน้นสะดวกสบาย
เน้นเอาของลงง่ายไง
เออดูด้วยน่ะ
เนี่ยเนี่ยต้องขนของ
ลองถ่ายดูถ่ายดู ถ่ายดู
อ่าอ่า
โอ้โหไม่ไหวอย่างนี้ลำบากไม่ไหวไม่ไหว
เออ ไม่ไหวอย่างนี้ลำบากต้องคน
ลูกพาลูกพาเมียมาร้อนแดดดู
<laughs> คือมันกางเต็นท์ไม่ได้อ่ะเออมันกางเต็นท์ไม่ได้มีร่มมันเล็กๆก็ไม่ไหวเรา เราต้องกางเต็นท์นะ เราสายตกปลา
สบาย
สายสบาย
ไม่ได้เน้นลำบาก
ไม่ได้เน้นลำบาก ปลาเอาไว้ทีหลัง
สบายแล้วก่อน
สบายไปก่อน <laughs> ถ้าจะขนของลงอย่างนี้ เราก็ไปป้ายหน้ากันเลยนะครับ โอ๊ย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  โอ้ต้นไม้ โอ้เนี่ยครับตรงที่เราตกกุ้งเมื่อปีที่แล้ว น้ำหายไปเลย <laughs> เนี่ยตรงต้นไม้ตรงเนี้ยต้นต้นดูเนี่ยต้นไม้หัก ที่เรามาตกกุ้งกัน โอ้ย ตกกุ้งเนี่ยน้ำมันขึ้นอ๋อตรงนี้น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ฝั่งนี้
ไอ้กล้วยไปไหนแล้ว
ฝั่งนี้โต๊ะเป็นหนองตรงนี้นะครับต้องดูไว้ว่าน้ำไปอยู่ยังไงเพราะเวลาน้ำมันขึ้นมันจะขึ้นมาถึงต้นไม้แถวเนี้ย ถ้ามันขึ้นหน้าฝนจริงๆตรงนี้ท่วมจะเข้ามาไม่ได้นะครับตกต้นประดู่เนี่ยรถจะเข้ามาไม่ได้ก็จะหาที่กันยากหน่อย แต่ตรงนั้นรถมันลงได้เนี่ยลงตรงนี้ เอาตรงนู้นก็ได้นะ
เฮ้ยตกหมดสมัยก่อน
เออเนี่ยสมัยก่อนเรามาเราเมื่อก่อนเนี่ย เราจะลงไปตกข้างล่างนู้นอ่ะ เมื่อก่อน สมัยยังไม่ทำคลิป ไม่ได้ตัวเนี่ย ไม่เอาตรงนั้น
ไปก่อนทั้งหมด
หมดไป
มีไฟด้วย
มีควายด้วยนะ
มีไฟด้วย
มีควายอยู่สองตน
สายแคมป์ของแท้
อืม มีคนมาตั้งแคมป์นะ โอ้โหกำลังทำอย่างกินกันเนาะ
มีคนเขาถ่ายอ่ะได้ปลานิลตรงเนี้ย เนี่ยตรงร่มสีฟ้าเนี่ย
เนาะ เมื่อก่อนเราก็ตกอย่างนี้แต่ลม รถมันก็เข้าไปได้มันต้องลงตรงนู้น
แต่เราจะเอาตรงนี้มึงดูลมดิ
แต่ลมมันแหละ
ลม
พูดถึงบอกว่าจะได้ตรงนี้ โอ้น้ำลงเลือกมากปกตินะเราตกกันเนี่ยตรงสันดินเนี่ย สันดินเนี่ยรถจะจอดเต็มแถวนี้ไปหมดเนี่ยรถจอดแถวนี้ใต้ต้นไม้เนี่ยเต็มไปหมด แล้วก็จะตีเบ็ดไปเนี่ย แต่ดูมันลงไป ลงไปเยอะมาก แต่สมัยก่อนเขาก็ปล่อยให้มันลงไปอย่างเงี้ยนะครับลงไป ลงไปจนถึงแบบนั้นแหละแต่เขายังไม่ได้ขุด ข้างๆนี้ขึ้นมา ข้างๆยังไม่ได้ขุดมันก็จะเป็นที่แค่นี้ลงไป อันนี้เขาขุดมาได้สามสี่ปีแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวรอคลิปดูคลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปหาที่ให้ได้ก่อนตอนนี้กำลังลังเลเรื่องที่ ที่จะเอาทาง ตรงไหนเพราะลมมันแรงถ้าอยู่ฝั่งนี้ลมจะแรง ไปหาดูฝั่งโน้น